ครับไปได้ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนรวมทั้งประชาชนที่ร่วมกันในการต้อนรับคณะกรรมการ BIE เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องนี้เนี่ยที่ศูนย์ราชการจังหวัดภูเก็ตนายพิเชษฐ์ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีส่วนราชการผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ
ที่ประชุมเนี่ยรองแกบอกพันนี้ครับว่าระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ
คณะกรรมการ BIE เนี่ยได้เดินทางมาประเมินความพร้อมนะครับของจังหวัดภูเก็ตในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพงานเอ็กโปสองพันยี่สิบแปดภูเก็ตประเทศไทย ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับโลกเนี่ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากนั้นเนี่ยเราจะมีเงินหมุนเวียนประมาณเกือบแสนล้านนะห้าหมื่นถึงแสนล้านนะครับที่จังหวัดภูเก็ตแน่นอนครับเราก็อยากเป็นเจ้าภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตก็ให้ความร่วมมือในเป็นอย่างดีนะครับในการต้อนรับคณะกรรมการที่เข้ามาประเมินเลยว่าเออให้จัดไม่ให้จัดนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกสถานที่คณะกรรมการเดินทางไปตรวจเนี่ยก็ยังมีการเร่งรัดในเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณส่วนราชการต่างๆให้แล้วเสร็จภายในกรอบที่วางไว้และก็ยังติดตามผลการปฏิบัติส่วนราชการต่างๆในการบำบัดทุกข์บำรุงทุกข์แก่ประชาชนด้วยอ๋อนอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องอื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ค่อยได้เป็นเจ้าภาพในปีหน้าปีหกหกเนี่ยรู้กันเลยว่าได้ไม่ได้นะ
เดือนมิถุนายนนะคะก็จะสาปุ้นก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะมีคู่แข่งอยู่ประมาณสี่ห้าประเทศไหม
อ่า ครับ ที่ประเทศแต่ประเทศใหญ่นะเช่นว่าสหรัฐอเมริกานะแต่ว่าภูเก็ตมันน่าเที่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะท่านผู้ว่าก็เคยบอกว่าพอพูดถึงภูเก็ตในคนทั่วโลกรู้จักอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าข้อได้เปรียบสักนิดนึงของประเทศไทยเราค่ะ
เราก็เตรียมความพร้อม อืม ครับ นั่นแหละ เราก็เตรียมสถานที่ที่หมายข้าวไว้แล้วเนี่ยประมาณเกือบร้อยห้าสิบไร่นะ
ค่ะ อ่า
ในการจัดงาน เอ็กโป สองพันยี่สิบแปดนะครับ
ค่ะ